สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ปุ้ยบอกว่าหน้าสดมากนะคะ
<laughs> หน้าสดมาก ลูกสาวสนะ
สดกว่าปลาในตลาดก็หน้านี่แหละค่ะ
<laughs>
นะคะ เรากำลังจะไปไหนคะแม่ปุ้ย
ซื้อลูกชิ้นไปเอาลูกชิ้นมาขายตอนเย็นจ้า
ไปเอาลูกชิ้นมาขายน้องเคซี่มีโอกาสได้พาแม่ปุ้ยไปเมื่อนี้
<laughs>
วันนี้
มาจากนั่นแล้วก็จะลงวัด
มาจากนั้นแล้วก็จะไปลงวัดนะคะ
สัญญากัน สัญญากับผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วค่ะ
สัญญาใจ
<laughs> สัญญาใจผู้ใหญ่บ้าน
ที่วัดมีอะไรคะวันนี้
มัดผ้าสิไปแห่มืออื่น
ประดับผ้านะคะรถแห่เทียนเข้าพรรษาตำบลกุดเรือคำนะคะต้นเทียนมืออื่น
อืม หาแห่ต้นเทียนเออ เออมืออื่นเขาก็จะเห็นหลากหลาย
นะคะ แม่เชื่อไหมว่าพรุ่งนี้ฝนต้องตก
เออ เนาะสาธุสาธุตกเลย <laughs> แม่ว่าย่านเพราะว่ามันเป็นย่ามย่ามย่ามฝนเขาสิหลีกเลี่ยงบ่ได้
พ่อหนูบอกว่าทางนี่ฝนตกดีดีพ่อหนูว่า
เออเออแมนอีหลีแมนความเรา
คำตะกร้านี่
<laughs>
ฝนตกดีแต่นายเพิ่นว่าเด้
เออเออ
เห็นบ่
ว่านกระตกมื้อนี้ก็มืดกูมืดกอมอยู่นี่ว่านกระตก
มือนี่ พาแม่ปุ้ยไปเอาลูกชิ้นจ้านะคะ ปกติแม่ปุ้ยก็จะอ่าไปเองขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
นะคะแต่น้องเคซี่ก็ได้ถ่ายคลิปนำ
อืม
ได้คอนเทนต์นำมันสิแม่จ้า
อือ
ก็เลยได้พาแม่ปุ้ยไปนะจ้า
อือ
ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ
แล้วก็กดไลค์กดอะไร กดอย่างก็เขาบอกนะนะกดจิกกระดิกเออกดไลค์กดเออ
กดไลค์กด love บอเอเอ แล้วก็เมตตาผ้าคลุมไหล่ด้วยนะคะแม่ค้าขายซอยเนี่ย
เออจะ เมตตาผ่าคุ้มไรนางหลานเด้อวันสิเข้าพรรษานั่น
แม่นจ้า
ผู้ใดก็ผู้อันเป็นมีจะอันจะกินอ๋อดอกบัวสิเบิดเลยล่ะ
แม่ดอกบัวสิเบิดแล้วหนูบอกเอฟ
เออ
ซี อยู่ดอกบัวสิเบิดแล้วจะขึ้นไปบาดาลแล้วแล้วปีหน้าเพิ่นจะขึ้นมาใหม่
จะเบิดแล้วเออคือเออใช่ใช่คืนไปบาดาลแล้วแล้วจะมาใหม่ใช่
เพราะว่า นางพญานาคจะจำศีลดูได้จากดอกบัว
อ๋อ
ดอกบัวขึ้นมา
เออเออ
แล้วจะหายไปหมดขนลุก
หายเออหายไปหมดเลย
แล้วจะหายไปหมดเพราะว่าเหล่าพญานาคนะคะสายยาพญานาคทุกองค์เราจะลงบาดาลแล้วก็ไปจำศีลที่วัดนั้นวัดนี้นั่นสิแม่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เพิ่นไปจำศีลเด้
จ้า
สังเกตได้ดอกดอกบัวก็ได้เห็นบ่นั่นดอกบัวจะตายเบิดเลยเด้อยู่ใต้
อืมอืมอืม อืมได้
รอรอจำศีลเสร็จแล้วก็สิออกมาคือเก่าเติบโตขึ้นมาคือเก่านะคะสำหรับท่านใดที่ไม่อาจจะกินนะจ๊ะเมตตาภาคมไลหนูด้วยนะคะ
แม่อืม
โทรมา
จนนั้นอืม
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง สี่แปดแปดหกค่ะสั่งไปไม่นานแล้วจะนะ
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
คุณนะรถรถลงจาก
รถ อืมเลิศ
เดี๋ยว ในยินข่าวว่ามื้อแลงสิให้ลูกพาไปเบิ่งหมอลำ
เบิ่งหมอลำอยู่บ้านนะบ้านจานบ่แม่นหน้าจานจานซื่อ
จะให้หนูพาไปเบิ่งหมอลำแม่พี่น้อง
ๆแอแอลลูกสาวไปเบิ่งหมอลำอืม
แอลลูกสาวไปเบิ่งหมอลำก็จะได้พาไปแหละพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะเดี๋ยวจะอยากให้ว่าเมตตาพาก้มไล่เด้อก็จะได้ใส่ได้ซอยหาอยู่หากินไปนอนน้ำมัน
จ้า แม่น
แต่หนูต้องได้ทักไปถามคุณยายอีกเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้จะทักไปถามคุณยายอีกว่า ผ้าทำไมถึงไหนแล้ว
โอ้มันยังบ่มาบ่
ไม่ที่ติดตมอ๋อไม่ใช่ติดมันผ้าที่อยู่กรมศุลกากรหนูต้องตามพาให้นำเดี๋ยวว่ามันว่า
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเออ จักผืน
ส่งไปแล้วลายอยู่เป็นเงินสองหมื่นสามหมื่นเลย
โอ้ย ติดเบิดเลยบ่
คนก็ตรวจสอบไปแบบว่าขอไปแล้วตรวจสอบว่าเป็นยังไงยังสิลาแต่ถ้าเกิดว่าทั้งสันทั้งเสียนบ่น่ะเพิ่นสิส่งกลับมาอยู่เพราะว่าเราส่งด่วนสี่พันพุ่นน่ะค่าส่ง
อืม อืม เออ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ กราบสวัสดีค่ะไปซื้อลูกชิ้นนะคะจากห้วยน้ำเที่ยงไป กุดเรือคำ
ห้ากิโล
ห้ากิโล
แสดงว่าคนขึ้นมาบ่อื้ออุ้ยบ่อื้อเนี่ยคนจะหลายเลย
แม่หนูต้องรักษาไว้ด้วยนี่ใส่เสื้อ
เออ
เห็นว่านี่ งามไปแบบนี้
งามเลยเนาะอันพลาสติกบ่
มันเป็นอันมันเป็นอันเออนี่อย่างก็ดินน้ำมันญี่ปุ่น
ดินน้ำมันอ๋อ
เพราะว่าเวลาหนูเก่าผมหนูก็จะไว้ข้างหลังนะจ๊ะ
จับใส่แล้วก็แล้ว
ดูซ้ายดูขวาแล้วก็ไปเลยนะคะ
โอ้ย น้ำโห้งตรงนี้หมดเลย
ฟ้าครึ้มฝนดีมันจะน่ายพี่น้อง
อืม บ่เหิงลงอีเลียแหละมือนี่ลงแน่นอน
ดีดีใจเนาะเพิ่นร่วมทำบุญกับเฮาเนาะแม่เนาะอืม
เออดีใจเลยเนาะ
ดีใจมากๆนะคะ เอฟ ซี เพิ่นได้ร่วมนะคะทำบุญกับชาวบ้านนะจ๊ะ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้านะคะผู้ใดบ่ได้ร่วมกับสาธุนำก็ได้บุญคือเก่าเพราะว่า
เออได้บุญคือเก่าเออกำลังทรัพย์บ่มี
กำลังทรัพย์ คนเราไม่เหมือนกันอย่างหนูหนูก็มาอาศัยกันเนี่ยอาศัยสถานที่หมู่บ้านอาศัยสัญญาสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการทำงานอาศัย เอฟ ซี นะคะอาศัยสถานที่อาศัยทุกคนเลยในการทำมาและหาเงินนะคะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า หรือว่ามันจะแดดคือ
ว่าว่ามันจะแดดได้มือนี่นะบัดแล้วมันเป็นออกมาคืมอึบกึบนะคะ
เนาะแปลกเนาะที่จริงมันจะแดดนะคะคือตอนเช้าคือแดดแล้วนะคะ
เออแต่ว่า เออ แต่ว่ารถแห่คันนี้ก็ต้องเข้าขบวนค่ะ
ใช่ไหม
อืม เราก็จะได้เห็นหลากหลาย ว่าหนูจะมาในชุดอะไรเขาจะคอยดูคุณน้ำเท่งจะคอยดู
หนูเหรอ
หนูนั่นแหละ
เอาหนูสิไปแต่งอีหยัง
เอาว่าสิแต่งเป็นนกมีปีกมีอีหางอีหยัง
ไผสิไปทายหมู่เจ้าหันหนูแต่งนั่นน่ะ
<laughs> บ่แมนแต่งแล้วก็ทาย เออ
อ้า
หรือว่าเอาชุดราตรียาวสามเมตรแล้วก็ลากไปแล้วก็ถ่ายเหมือนเดิม
ย โอ้ยหนูไม่ได้เอารุ่นซื้อติมาแต่บ้านไว้โอ้ยเสียดายแห้ง
โอ้ถ่ายได้เด้อเป็นช่างภาพที่โอ้สุดสวยมากก็ว่า อืม
ก็สิบ่คือดอกแม่หนูก็สิใส่ชุดจิรดาของหนูนั่นแหละ
เรียบร้อยจิรดาโอจิรดาเรียบร้อย
เพราะว่า หนูจะถ่ายคลิปหมู่แม่ให้ เอฟ ซี ได้เห็น
จ้าว่าเฮ็ดอีหลีว่าเฮ็ดจริง
นะคะแม่นจ้า บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดบ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเด้อันเฮ็ดได้แล้วเราก็บ่ได้ถ่ายอิหยังเลย
ๆเออใช่
เราก็ยิ้มสวย
อืม <laughs> บ่แล้วก็แค่โบกมือกับยิ้มเท่านั้นอยู่ในรถเนาะ
จั่งซี้จั่งซี้
สิบ่เกี่ยวกาวกับบ่ได้นางงามต้อง งามทุก กิริยาบถ
ชาวบ้านสิบ่แตกตื่นซะละอันใส่ชุดอันขบปีกนกขนนก
เออเออเออ
บักทุเรียนว่ามันเบิดยามแล้ว
บ่ทันได้เบิด
ปีนี้เป็นปีแรก <coughs> ที่หนูได้กินทุเรียน
กินดิบกระดอกกระเดยกินกระดอกกระเดยกินโดพร้อม
แซ่บแห้งกินดีแห้ง ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะเขาเรียกใส่แม่
เลี้ยวพุ่นบ้านหลังบ้านร้านค้าหลังต่อหน้าพุ่นล่ะ
หันมามี เอฟ ซี หนูก็บ่ได้กินดีปานนี้
แม่น
นี่
บ่ อีกอีกอีกนิดนึง
ถ้าไม่มี เอฟ ซี หนูก็ไม่ได้กินดีขนาดนี้นะคะ
นี่แหละร้านค้าตัวนี้ละข้างร้านค้าตัวนี้ละแวบลงไป
ค่ะลังคาตอนนี้ซอยน้อยๆ
จ้าซอยน้อยๆนี่แหละค่ะ โอยใส่สั่งกันนี่แหละเออ
ถึงแล้วนะคะ พาแม่ปุ้ยมาเอาลูกชิ้นค่ะไปขาย
ถึงแล้วค่ะ ได้ค่ะนั่นไง
ผู้ใดซื้อออเดอร์ลูกชิ้นก็ออเดอร์ได้ด้วยจ้า
บ้านแล้วนะ เออแมน ออเดอร์ได้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อนี้มีงานนี่นี่นี่นะ
ออเดอร์ได้เลยนะคะ นี่ถึงแล้วเพิ่นเตรียมมาให้เจ้าไป
เลี้ยวนี้ค่ะเออโอเค เตรียมแล้วเนาะบอกบอกแล้วแล้วเราก็มาเลือกเอาน้ำ
<coughs> เลิศ
ขอบคุณค่ะถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะจ้าแปดนาทีแล้วจ้า
จ้า